สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับจะพามาชมผลงานเจ้าพายุนะครับแล้วก็ ช้างอุดรนะครับตัวนี้เกิดจากแม่น่าจะร้อยสี่สิบแล้วครับประมาณนี้นะครับนี่ เจ้าพายุ ลูกสาวเจ้าพายุครับ นี่เป็นสาวแล้ว อัตลักษณ์ควายไทยครับมาชัดเจนนี่โครงสร้าง ดีครับสูงเลยตัวนี้ นี่ นี่ก็เป็นน้องของเขา น้องของเขาก็เป็นโรคช้างอุดรนี่ ก็ดูครับเจ้าพายุช้างอุดรนะครับ คนละพ่อครับ แม่เดียวกันนี่ <laughs> จะทันกันแล้วดูครับความสูงไล่เรียกกันนะครับ นี่ สาวช้างอุดรดูครับ ยาวใหญ่ครับเบิดโครงสร้างได้ดีครับนี่ นี่ อืม แม่ก็ ส่งลูกได้ดีครับนี่ ว่าใช้ได้เลยครับ สิบเอ็ดเดือนนะครับนี่ สำหรับสายพัฒนาครับเอาไปชม เพื่อเป็นแนวทางครับในการเลือกใช้พ่อพันธุ์แต่ละตัวไปพัฒนาปรับปรุง แม่พันธุ์ควายนะครับในฟาร์มของท่านนะครับนี่ นี่ อยากได้โครงสร้างกระดูกดีๆก็ตัวนี้เลยครับช้างอุดรนะครับนี่ นี่ ใหญ่ครับสูงเกือบเท่าแม่แล้ว
น่าจะร้อยยี่สิบเนาะ ร้อยยี่สิบเส้นนะดิ
เรียบร้อยยี่สิบ เกือบสูงเกือบเท่าแม่แล้ว
ถ้าถึงร้อยยี่สิบไปดิ
<laughs> สูงมากเลยเนาะ นี่ สาวช้างอุดร มามา ขึ้นมา นี่นี่เป็นโลก เจ้าพายุครับ นะขึ้นไป นี่ เอ้ยหยุด นี่ก็เป็นสาวเจ้าพายุ นี่ เจ้าพายุช้างอุดร นี่แกล้งพี่แล้ว นี่สายพัฒนา
วิ่ง วิ่งวิ่งเลย วิ่งเลย
<laughs> สวยมากครับนี่ อัตลักษณ์มาชัดเจนครับตัวนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มดูบันท้ายสามตัวนี่ ท้ายเออ ช้างอุดรเจ้าพายุนี่กับแม่ดูครับ ตัวไหนจะท้ายดีกว่ากันก็ลองดูเปรียบเทียบดูนะครับ นี่สำหรับคนรักคนรักควายไทยสายพัฒนาครับนี่ดู อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ